สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ มาในเรื่องของ Health and Beauty นะครับเนาะก็วันนี้อาจจะไม่ได้มาในเรื่องศัลยกรรมนะครับ แต่ว่าจะมาในเรื่องของอายุรกรรมนิดนึงนะครับเนาะก็ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับงานศัลยกรรมเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ในเรื่องของความอ้วนนะครับเนาะความอ้วนก็จะมีเรื่องใหม่ๆอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ กับวิวัฒนาการใหม่ๆ คือการใช้ยาในการรักษาโรคอ้วนนะครับ ตัวใหม่นะครับที่ที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ออก นะครับเนาะคำถามคือโรคอ้วนไม่เกี่ยวกับงานศัลยกรรมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการลดน้ำหนักมันมีหลายวิธีนะครับ ทั้งการควบคุมอาหารออกกำลังกายนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ เอ่อ เอ่อเรียกหัตถการทางการแพทย์ช่วย ไม่ว่าจะเป็นการ ทางอายุรกรรมอาจจะมีการใช้ยาใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งทางการแพทย์ ทางศัลยกรรมเนี่ยอาจจะมีการตัดกระเพาะนะครับเนาะซึ่งผลจากการลดน้ำหนักเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากที่คนไข้สำเร็จแล้วเนี่ย ผิวหนังที่เคยอ้วนมันยืดใช่ไหมครับ มันหย่อนคล้อยใช่ไหมครับพุงก็ห้อยใช่ไหมท้องแขนก็ห้อย พวกนี้ก็จะมา เขาเรียกว่า body contouring โดยมาให้ศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างพวกผมเนี่ยเก็บตก หนังผิวหนังที่มันหย่อนคล้อยเกินนะครับเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาให้ความรู้นะครับในแง่ของโรคอ้วนนะครับ จะได้เข้าถึงยานะครับหรือเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีโอกาสมา contouring มาปรับรูปร่างกันกับศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างพวกผมนะครับเนาะ ที่มาดูก่อนนะครับ ยาใหม่ใช่ไหมครับที่ใช้ในการรักษาโรคอ้วนนะครับ ดูในรูปเนาะ Retatrutide นะครับเนาะก็มันยังเป็นยาที่อยู่ใน research อยู่นะครับ ยังไม่มีขายนะครับในท้องตลาดนะครับเนาะก็เป็นความหวังใหม่ สำหรับรักษาโรคอ้วนนะครับเนาะก็น่าจะเป็นกลุ่มยาฉีดนะครับเนาะ ก่อนอื่นใดอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่าง เท่าที่กดได้เลยนะครับให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ เนาะก็ไปดูที่ paper เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของ New England New England Journal of Medicine นะครับ ตีพิมพ์เมื่อเดือนมิถุนาเดือนหกนะครับ นี่เดือนเก้าก็คือประมาณ สอง เดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับ ยาตัวที่ว่าคือ Retatrutide นะครับเนาะก็ หลักการของเขาคือเป็น Triple Hormone Receptor Agonist นะครับ แปลเป็นไทยได้ว่ามีฤทธิ์ นะครับต่อฮอร์โมนนะครับถึง สาม ตัวเลยนะครับเนาะ ใช้ในการรักษาโรคอ้วนนะครับเนาะคำถามคือฮอร์โมนที่ว่าคือฮอร์โมนอะไรนะครับ ก็เป็นฮอร์โมนที่อยู่ในทางเดินอาหารนะครับทำให้ความอยากอาหารนะครับ หรือการเอาพลังงานไปใช้จากลำไส้กระเพาะเนี่ยมันน้อยลงงั้นเวลาเรากินอะไรเข้าไปมันก็ไม่ถูกนำไปใช้เป็นพลังงานงั้นเราก็ไม่เกิดพลังงานสะสม ก็ไม่เกิดโรคอ้วนขึ้น นะครับเนาะ ก็ Triple Hormone Receptor Agonist ก็คือยาตัวใหม่ตัวเนี้ยนะครับ Retatrutide เนี่ยมันออกฤทธิ์ถึงสาม ฮอร์โมนเลยนะครับเนาะก็ตัวเก่าๆที่เราน่าจะเคยเห็นนะที่มันเป็นปากกาฉีดที่พุงนะครับเนาะฉีดอาทิตย์ละครั้งครับอันนี้มันพวกเนี้ย มัน specific กับฮอร์โมนตัวเดียวนะครับเนาะเพราะเนี้ย นั่นออกมาประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเนาะปัจจุบันก็ประมาณเกือบเกือบ ห้าหก ปีแล้วนะครับเนาะ ก็จะเห็นว่ามันจะมียาตัวนี้อัปเดตใหม่ๆก็เป็นสาม receptor แล้วนะครับตัวแรกๆที่ออกมาคือ receptor เดียว แล้วลดน้ำหนักได้จริงนะครับเนาะก็ไปดูใน paper นี้กัน นะครับคำว่าเฟสสองแปลว่าอะไรนะครับมาดูตรงนี้เนาะจะได้เข้าใจกัน เฟสสองอยู่ตรงนี้นะครับ แรกๆก็คือ pre-clinical คือยังไม่ยังไม่ยังไม่มีการทำในมนุษย์นะครับก็คือใช้ในสัตว์ทดลอง นะครับดูว่าใช้ได้ไหมเด็ก สัตว์ทดลองตัวเนี้ย มันผอมลงไหมตามตามสมมติฐานที่เราสมมติถ้ามันผอมลงปั๊บก็มาเข้าสู่เฟสที่หนึ่ง ก็เอามาใช้ในมนุษย์นะครับในมนุษย์เนี่ยก็อาสาสมัครประมาณไม่หลักสิบนะครับไม่เกินร้อย หา safety ว่ามันปลอดภัยในมนุษย์หรือเปล่า เมื่อปลอดภัยแล้วนะครับในหลักสิบคนที่มาทดลองไม่มีอะไรก็ไปสู่หลักร้อย นะครับตอนนี้เราก็จะมาหาโดส ที่เหมาะสมแล้วนะครับโดสก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันถึงตำแหน่งที่ อาจจะมีพิษหรือมันไม่ได้ประโยชน์มากกว่านี้แล้วก็จะหยุดตรงนั้นนะครับก็จะเข้าสู่เฟสสาม ก็ทดลองใน คนหลักพันแล้วนะครับเนาะทีนี้นี้ก็จะ confirm safety แล้วก็ efficacy ก็คือโดสของมันที่ได้ประโยชน์สูงสุดอีกทีหนึ่งนะครับไอยาตัวที่ว่าเนี่ย Retatrutide เนี่ยอยู่ในเฟสที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นั้นโดสที่เขาทำนะครับยังเพิ่มได้เรื่อยๆอยู่ยังไม่ถึงจุดที่ ได้ผลสูงสุดนะครับ Retatrutide ที่บอกออกฤทธิ์สามฮอร์โมนมีอะไรบ้างนะครับดูรูปนี้เนาะ จี แอล พี วัน นะครับ receptor อันนี้ก็คือตัวแรกๆที่เรารู้จักนะครับก็คือออกมาเป็นปากกา ที่ฉีดพุงนะครับสีฟ้าๆเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับเนาะ กับตัวที่สองคือ จี ไอ พี receptor นะครับหรือ glucose dependent insulinotropic peptide receptor นะครับเนาะตัวนี้ก็ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะก็มียาอีกตัวหนึ่งนะครับที่คุมทั้งสองตัวนี้ออกจำหน่ายในท้องตลาดสักปีที่แล้วนี่เองนะครับออกมาไม่ถึงปีก็เจอตัวนี้แล้วนะครับเนาะซึ่งออกฤทธิ์ได้สามตัวที่เพิ่มมาคือ glucagon receptor ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปออกฤทธิ์ทำให้ความ เราอยากอาหารน้อยลงนะครับเนาะแล้วก็การกินน้อยลง นะครับแล้วก็พบว่า เกือบเกือบปีนะครับสี่สิบแปดสัปดาห์เนี่ยน้ำหนักลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าถ้าหนักน้อยกิโลใช่ไหมครับน้ำหนักก็หายไปยี่สิบสี่กิโลเลย เยอะมากๆเลยนะครับเนาะประมาณนี้ ที่บอกอยู่ที่เฟสที่สองคือเขากำลังเพิ่มยานะครับจากหนึ่งมิลลิกรัมสี่มิลลิกรัมแปดมิลลิกรัมสิบสองมิลลิกรัมทุกครั้งที่มีการเพิ่มยานะครับ น้ำหนักก็ลงมาเรื่อยๆนะครับแสดงว่ายังไม่ถึงจุดสูงสุดของมันนะครับงั้นเฟสที่สองก็ยังถึงยังไม่จบ โอเคไหมนะครับ คำถามคือแล้วมันต่างกับยาตัวเก่ายังไงนะครับเนาะ นึกปากกาตัวนี้ออกแล้วใช่ไหมครับปากกาลดน้ำหนักเดิมที่เขาสร้างยาตัวนี้มาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วัตถุประสงค์ในการลดน้ำหนักนะครับเขาใช้ในการรักษาเบาหวานนะครับและประโยชน์ข้อที่สองของมันคือมันลดน้ำหนักได้ด้วย นะครับเนาะไอตัวเนี้ย Ozempic ตัวเนี้ยมันออกฤทธิ์กับฮอร์โมนตัวเดียวนะครับคือ จี แอล พี วัน นะครับ อ่ะมาดูรูปกันนะครับเนาะ Ozempic นะครับกับ Wegovy นะครับเนาะ ตัวยามันคือ semaglutide นะครับทั้งคู่เลยนะครับ ผลิตโดยบริษัทเดียวกัน Novo Nordisk นะครับเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นดั้งเดิม สองพันสิบเจ็ด อันนี้เพิ่งออกมา สอง ปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ฉีดพุงนะครับอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันโดสใกล้เคียงกันบล็อกที่ จี แอล พี วัน เหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ย เดิมผลิตเพื่อเบาหวานนะครับเนาะอันเนี้ยเขาผลิตออกมานะครับเพื่อรักษาโรคอ้วนโดยเฉพาะเลยงั้นยาจะเป็นตัวเดียวกันเห็นไหมฮะ เพียงว่าตัวเนี้ย เวลาฉีด โดส ต่างกันนะครับโดยที่ไอ้ Wegovy เนี่ยหรือ semaglutide ตัวเนี้ยนะครับ มันฉีดในโดสที่สูงกว่าแล้วก็ maintenance ในโดสที่สูงกว่าเช่นกัน ทั้งสองตัวเนี้ยตัวยาเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันเข้มข้นกว่าแล้วออกมาเพื่อใช้ในการลดน้ำหนักเป็นวัตถุประสงค์หลักเลยนะครับในขณะที่ Ozempic เนี่ย ข้อบ่งชี้ในการ ขออย.ของเขานะครับก็คือเพื่อใช้รักษาคนไข้เบาหวาน นะครับโรคอ้วนเป็นผลพลอยได้อันเนี้ยตรงๆเลย ส่วนยาตัวใหม่ที่ออกมาปีที่แล้วนะครับบล็อกสองตัวนะครับ จี แอล พี วัน กับ จี ไอ พี นะครับเนาะออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับเนาะอันนี้มีอย.แล้วนะครับก็เห็นว่าลดน้ำหนักได้ดีกว่าเห็นไหมครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Wegovy เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย หกจุดหนึ่ง งั้นตัวรุ่นดั้งเดิมเนี่ย ได้ผลนะครับแต่ลดน้ำหนักได้ค่อนข้างน้อยเปรียบเทียบกับตัวใหม่ๆที่ออกมา ส่วนตัวที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ Retatrutide เนี่ยใหม่กับตัวนี้อีกนะครับอันนี้เป็นบล็อกสองตัวใช่ไหมครับ ที่ให้มาดูวันนี้นะครับบล็อกสามตัวเลย เนาะประมาณนี้ อันนี้ก็ให้เห็นว่า Wegovy กับ Ozempic เหมือนกันหมดทุกอย่างยกเว้น maintenance dose อันนี้ให้ถึง สองจุดสี่ มิลลิกรัมขณะที่ตัวเนี้ย maintenance ประมาณ หนึ่ง มิลลิกรัมเท่านั้นเอง นะครับก็ capture หน้าจอไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับเนาะประมาณนี้ ก็ทำการบ้านมาให้ดู สุดท้ายก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ายาตัวใหม่ที่ยังอยู่ในห้องทดลองนะครับยังไม่มีจำหน่ายนะครับเนาะเปรียบเทียบกับยาออกมาปีที่แล้วนะครับ Mounjaro นะครับเนาะบล็อกสองตัวแล้วก็ Wegovy นะครับตัวนี้ Ozempic ผมตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่า มันเก่าแล้วมันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับมาเปรียบเทียบกันว่า ในการลดน้ำหนักเนี่ยใครเก่งกว่ากันกันนะครับเนาะก็สามตัวตามลำดับเลยอันนี้ยาที่อยู่ในห้องทดลองนะครับ Retatrutide นะครับส่วนตัวนี้ตัวขาวนี้ก็คือมัน Mounjaro นะครับบล็อกสองตัวอันนี้ก็คือ Wegovy บล็อกตัวเดียว นะครับ จะเห็นว่าถ้าดูตัวเลขน้ำหนักที่ลดนะครับก็พบว่า Retatrutide เนี่ยลดมากที่สุดคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเปรียบเทียบกับทุกๆตัว ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ สิบสี่ มีหนำซ้ำข้อที่สองคืออันเนี้ยไม่ถึงปี สี่สิบแปด สัปดาห์ใช่ไหมครับปีหนึ่งมันมี ห้าสิบสอง สัปดาห์อันนี้ใช้เวลาไม่ถึงปีขณะที่สองตัวเนี้ย ปีกว่าทั้งนั้นเลยนะครับมีปีครึ่งนะครับทั้งสองตัวนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาตัวใหม่ที่จะออกมา Retatrutide ถ้าผ่านเฟสสามที่ทำทดลองในคนไข้เป็นพันๆคนแล้ว ปลอดภัยมากพอนะครับผลิตเป็น commercial ขออย.ได้นะครับเนาะก็น่าจะเป็น ตัวเบรกเกมตัวใหม่นะครับที่ทำให้การลดน้ำหนัก เป็นสิ่งที่ ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับเนาะ ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนอ้วนเนาะ สุดท้ายนะครับก็คืออยากจะเล่าให้ฟังว่า Retatrutide นะครับก็ Triple Hormone Agonist นะครับออกบอกบล็อกทั้ง จี แอล พี วัน จี ไอ พี แล้วก็ Glucagon Receptor ทั้ง สาม ตัวเนี่ยครับมีฤทธิ์ลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับ ในห้องทดลองเฟสที่สองเนี่ยพบว่าลดได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลา สี่สิบแปด สัปดาห์หรือเกือบปี นะครับ ข้อเสียเขาก็มีนะครับ เช่นคลื่นไส้อาเจียนท้องผูกก็มีได้นะครับเนาะสำหรับยากลุ่มนี้ แต่ที่จะเล่าให้ฟังคือยังคงไม่มีอะไรทดแทนนะครับ การดูแลสุขภาพด้วยการควบคุมอาหารนะครับ และการออกกำลังกายนะครับ เพราะว่ายาเนี่ยพอเลิกฉีดนะครับ แล้วถ้าเรายังมีนิสัยการกินเหมือนเดิมนะครับ การออกกำลังกายน้อยเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็กลับไปอ้วนได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของ การลดน้ำหนักนะครับ จริงๆคือการควบคุมอาหารนะครับ และออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีเพื่อนดีๆนะครับ ที่คอยให้กำลังใจทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีเช่นกัน นะครับ ก็ก่อนจะแยกกันไปนะครับ ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจของเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันนะครับ หรือประมาณ สาม กรัมเนี่ยบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนนะครับบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ